สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY สำหรับคนไทยแล้วรู้จักกล้วยน้ำว้ากันเป็นอย่างดีครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ นิยมปลูกเอาไว้แทบทุกบ้าน เพราะเราสามารถใช้ประโยชน์จากกล้วยได้แทบทุกส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น ใบ ดอก ผล โดยเฉพาะผลกล้วย นอกจากว่าจะนำมารับประทานแล้ว กลับพบว่ากล้วยถือได้ว่าเป็นยาชั้นดีในการดูแลสุขภาพได้อย่างน่าทึ่ง หากท่านกำลังตกอยู่ในภาวะเครียด ท้องผูก โรคกระเพาะอาหาร อาการริดสีดวงทวาร ท้องเสีย ระบบขับถ่ายมีปัญหา เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร ต้องการหาตัวช่วยในการลดความอ้วน มีภาวะหรือว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนหรือว่าผู้สูงอายุ ต้องการดีท็อกซ์ลำไส้ และอีกหลายๆอาการที่เราคาดไม่ถึง ว่ากล้วยจะสามารถช่วยท่านได้ ทุกเรื่องที่ท่านอยากรู้ถูกอัดแน่น และสรุปมาแบบเข้าใจง่ายในคลิปนี้คลิปเดียว ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว คนไทยทุกคนเกิดมาต้องรู้จักกล้วยน้ำว้ากันเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าปลูกง่าย โตเร็ว ออกดอกและให้ผลที่รวดเร็ว พอๆกับการแตกหน่อใหม่ เพื่อใช้ในการขยายพันธุ์ต่อไป นอกจากนั้นแล้วกล้วยน้ำว้ายังเป็นผลไม้ไทยที่ออกผลทุกฤดูกาล ราคาไม่แพงมาก บางบ้านยังมีต้นกล้วยเป็นของตัวเองเก็บผลกล้วยน้ำว้ากินได้ตลอด ซึ่งจัดว่าเป็นความโชคดีด้านอาหารเพื่อสุขภาพเลยก็ว่าได้ นอกจากนั้นแล้วต้นกล้วยยังจัดว่าเป็นพืชที่สารพัดประโยชน์มากๆ อย่างใบกล้วยหรือว่าเรียกว่าใบตอง นำมาห่ออาหารได้แบบรักโลก หรือว่าจะนำไปประดิษฐ์เป็นงานดอกไม้ก็ได้ หรือหยวกกล้วยก็นำมาทำเป็นเมนูอาหารได้มากมายครับ ทั้งแกงหยวกกล้วย ยำหยวกกล้วย หรือมีการใช้หยวกกล้วยเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็ดี หลายคนอาจจะมองว่ากล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ที่ไม่น่าจะให้พลังงานได้เยอะ แต่ความเป็นจริงแล้วกล้วยน้ำว้าถือได้ว่าเป็นแหล่งพลังงานสำรองชั้นดี เพราะในหนึ่งผลสามารถให้พลังงานถึง หนึ่งร้อย แคลอรี่ ซึ่งประกอบด้วยน้ำตาลธรรมชาติอยู่ถึง สาม ชนิด นั่นก็คือซูโครส ฟรุกโตส และกลูโคส รวมไปถึงเส้นใยและกากอาหารซึ่งการรับประทานกล้วยจะให้ผลดีต่อสุขภาพขนาดไหน ไปดูครับ ข้อที่หนึ่ง กินกล้วยน้ำว้าห่าม แล้วอารมณ์ดีมีความสุข เพราะกล้วยน้ำว้าจะมีสารทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเอนโดรฟิน ข้อที่สอง ขจัดความเครียด ช่วยให้หลับสบาย และต้านภาวะซึมเศร้าได้ เพราะกล้วยน้ำว้านั้นจะมีสารทริปโตเฟน ทำให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย ควรกินก่อนอาหารเย็นหนึ่งลูก และหลังอาหารเย็นอีกหนึ่งลูก ข้อที่สาม แก้อาการท้องผูก เพราะว่ามีกากใยไฟเบอร์สูง กระตุ้นการขับถ่าย ทำให้อุจจาระนุ่ม ขับถ่ายง่าย ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ โรคกระเพาะอาหาร มะเร็งตับ และบรรเทาอาการโรคริดสีดวงทวารได้ ข้อที่สี่ แก้อาการท้องเสีย เพราะกล้วยน้ำว้าหาม มีสารเทนนิน ซึ่งช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ช่วยป้องกันผนังกระเพาะลำไส้ถูกทำลาย ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการท้องเสีย ข้อที่ห้า ช่วยในการชะลอความชรา ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า กล้วยน้ำว้าจะมีสารเบต้าแคโรทีน มีวิตามินซีสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการชะลอวัย ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ข้อที่หก ช่วยในการลดความอ้วน ควบคุมน้ำหนัก เพราะกล้วยน้ำว้าหามหนึ่งผล มีน้ำตาลเชิงเดี่ยว คือกลูโคสฟรุกโตส ประมาณหนึ่งช้อนชา เมื่อกินเข้าไปแล้วร่างกายจะนำไปใช้ได้อย่างทันทีครับ ทำให้รู้สึกมีแรง แนะนำว่าควรกินก่อนออกกำลังกายหรือว่ากินก่อนมื้ออาหารหนึ่งผล จะทำให้รับประทานข้าวได้น้อยลงครับ ลดความอยากอาหารลงได้ ข้อที่เจ็ด ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนในผู้หญิงที่เริ่มหมดประจำเดือน หรือผู้ที่อยู่ในวัยสูงอายุ เพราะกล้วยน้ำว้าหามจะมีแคลเซียมสูง หากนำไปปิ้งหรือว่าต้ม ปริมาณแคลเซียมจะเพิ่มขึ้น ห้าถึงหก เท่าเลยทีเดียว แนะนำว่าควรกินกล้วยปิ้งหรือว่ากล้วยต้มวันละหนึ่งลูก จะได้แคลเซียมในปริมาณเพียงพอต่อร่างกาย ข้อที่แปด ช่วยในการดีท็อกลำไส้ ช่วยให้ถ่ายง่าย ลำไส้สะอาด เพราะกล้วยจะช่วยในการกำจัดแบคทีเรียที่เกิดจากการกินเนื้อสัตว์มาก จนอุจจาระมีกลิ่นเหม็น แนะนำว่าให้กินกล้วยน้ำว้าหามวันละสี่ลูกเช่นกันครับ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ อุจจาระจะไม่เหม็น หรือมีกลิ่นน้อยลง ข้อที่เก้า กล้วยน้ำว้าช่วยแก้ปัญหาปากเป็นแผลร้อนใน ช่วยให้ปากไม่เหม็น ป้องกันโรคโลหิตจาง เพราะกล้วยน้ำว้านั้นจะมีธาตุเหล็ก ช่วยในการบำรุงเหงือกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันฟันผุจากแคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินซีที่อยู่ในกล้วยนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าการกินกล้วยจะมีประโยชน์มากมาย แต่การบริโภคในปริมาณที่มากก็ส่งผลเสียกับร่างกายได้เช่นกัน ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังการกินกล้วยน้ำว้าในปริมาณที่มากนะครับ โดยเฉพาะกล้วยหามอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้องได้ เห็นหรือยังว่าประโยชน์ดีๆจากกล้วยน้ำว้านั้นมีเยอะขนาดไหนสำหรับใครที่เคยเมินแนะนำให้หันกลับมากินกล้วยน้ำว้ากันครับรับรองว่าจะพบกับสุขภาพดีอย่างแน่นอนเวลาไปจ่ายตลาดอย่าลืมซื้อกล้วยน้ำว้ากลับมาติดบ้านเอาไว้บ้างนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่ชอบรับประทานกล้วยน้ำว้าเป็นประจำหรือว่ามีกล้วยน้ำว้าติดบ้านเอาไว้บ้างหรือเปล่านะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพแล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและจะมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวันสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ